กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดสุกูสุคนสุหม่องสุบ่อน พ้อกับซ่องแม่น้องวายุคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้กับบรรยากาศแดดพี่น้อง มื้อนี้แม่น้องวายุบุกเฮือนหล้าสาวพี่น้อง เพิ่นสิเฮ็ดปิเลอ เฮาไปเบิ่งนำกันเนาะ แต่ว่าก่อนเฮากะ เฮาไปหาทวดก่อนพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดเปอ ทวดเพิ่นกะเนาะ อยู่ผู้เดียวนั่งงอมๆแงมๆ เฒ่าแล้ว ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้อง กดติดตามเนาะ ซ่องแม่น้องวายุเด้อ ซ่อยเชียร์ซ่อยดันแน่ เอ็ดบ่แก คันแม่น้องวายุเอิ้นนะแกเด้อพี่น้อง แต่ว่ามีฮู้ว่าทางฝั่งนะเขาฮ้องว่าเนาะ
ไปเสือ
มาดิ้น
จักไปไปแล้วนี่แหละปะ
มาดิ้น
ปากเว้าแบบ
มาดิ้น
นั่น บ่ได้ยิน
เพิ่นฮู้ เพิ่นก็ได้ยิน
โอ้
ผู้ละตัดผมเพิ่นนั่น
ไปเล่นทางใดล่ะ
นอน อายุนอนแล้ว
ก็มาเล่นทางพี้หมดแล้ว
กินข้าวแล้ว จะกินข้าวแล้ว
ฮะ
จะกินข้าวแล้ว
กินนั่นแล้ว กินของผิดโลด
กินเปิ้นจังกินของผิด
มานั่งอันนี้ซื่อนี่
กินกับเปิ้น
บ่ฮู้จักว่าปิ้งไก่
<laughs>
เด้อสะไก่เลยห้อย
เออ แกเพิ่นผิดไก่พี่น้อง เพิ่นนี่กินไก่ได้
แล้วเราบ่ได้กินมัน
แล้วเป็นอะไรเมย
ไก่
บ่แก กินถ้าไปละเมยบ่ คันเว้าก็เป็นค่อยได้ยินพี่น้อง คันเฮามีเว้าเซินฮู้เพิ่นคักแน่
บ่ลำได้นี่
แต่เก่ายังน้อยนะมักสิเล่านี่ อันเล่านิทานให้ฟังพี่น้อง นอนฟังแล้ว เมื่อหากะลกโนดแล้วล่ะ แล้วก็เล่านิทานให้ฟัง
เอ้ นอนก็บ่ได้
อายุก็หลายแล้วเฮ้ยเนาะ แต่ว่าเพิ่นน่ะเป็นนั่น ผู้เฒ่าผู้แก่มาแต่อุบลพุ้นเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ มีแม่นว่าแถวประเทศลาวเด้ แขวมา
ได้กินเด้อ
ไก่นะ
สัตว์มีปีก
สัตว์มีปีกแล้วมีให้กิน
ว่าซั่น ว่าสัตว์มีปีก แมงเม่าบ่ให้กินบ่นะหมอ
<laughs>
เออ กินได้อยู่ดอกแมงเม่า ว่าซั่น โย แมงเม่าก็มีปีกว่าซั่นดอก
โอ้ย แมงเม่าก็ได้ปีกแหละ มันละบ่ก็กินหมอ เราเว้าตลกแล้วเราเป็น เราเล่านิทานกล่อมแต่เก่าพี่น้องเอ้ย คือเพิ่นนะ แต่ว่าเว้าแล้วเราก็มีค่อยได้ยิน คันเฮาเว้านำเรา
พอมาแล้วเพิ่นทำงาน
ยัง
อ๋อ
เฮ็ดเป้อ
งานหลาย
แม่น้องวายุกะย่างมาดิ้นนำเพิ่นตลอดแหละพี่น้อง บ้านเหินก็คือกันนี่แหละพี่น้อง เพิ่นสิอยู่กับหลานสาวเนาะ ลูกเต้ากะอยู่อุบลพุ้นแด่เนาะล่ะค่ะ ลูกผู้อยู่ไฮ่ฮี่กะเพิ่นเสียก่อนแล้วพี่น้องเนาะ เสียปะพ่อแล้ว เพิ่นก็อยู่นำหลาน
มาก็
ปะ เฮาไปเบิ่งครัวอันหล้าสาวเพิ่นเฮ็ดวีละกันพี่น้อง ไปลุ้นไปชมนำกันปะ มื้อนี้ผัดแดดจัดพี่น้องเอ้ย อยู่ฝั่งไทยจักแดดหรือหนาวพี่น้อง เม้นมาบอกได้เด้อ กะต่าเสื้อผ้าเพิ่น เฮ็ดบ่ป้า
แกะกระเทียม
แกะกระเทียม จะทำอะไร จะทำเมนูอะไร
น้ำข้าวปุ้น
เฮ็ดน้ำข้าวปุ้น แต่ว่าข้าวปุ้นน่ะยังไม่มา
มันยังไม่มา กำลังจะฮอด มันก็ฮอดขางแวใช่ป่ะ จักหน่อยก็ได้กิน เอ้ย แล้วนี่สิกินหยาว จังสิได้ไปถอดซาก
กินก่อนจังเฮ็ดวี เขาก็ยังว่า
ตอนบ่ายจังสิได้เฮ็ด
กองทัพต้องเดินด้วยท้อง
แกะกระเทียมก่อน เอา
ก็เดี๋ยววันละดอกเพิ่นเฮ็ด
ค่อยเฮ็ด มันเผาจะไปสับ ค่อยไปเอาโฮข่าก็คราวเดียวไม่ได้โฮข่า
ข่ากะข้างคืนก็มีได้นะ
ขุดเอาข่าก่อน
ไป ไปโลด ไปโลด
ข้างหม้อไว้แล้วแหละ
เมนูของเพิ่นนะคะพี่น้อง น้ำยาปลากระป๋อง
น้ำยาปลากระป๋อง
น้ำยาปลากระป๋องพี่น้องเอ้ย เฮ็ดแบบง่ายๆ ถืกเลขหรือมีถืกเลข
ไม่มีถืกเลขก็ซื้อ
ถืกเลขมีถืกจักเทื่อบ่ อันนี้เฮือนครัวอันหล้าสาวพี่น้อง พ่อใหญ่เพิ่นกินข้าว ทวด มืด กินข้าวกับเป้อ กินข้าวเช้าหรือข้าวเที่ยง แกไม่ยิน นั่นแล้วเพิ่นว่าเพิ่นเอาปิ้งไก่ไปกินได้จักเป็นเอาหรือเพิ่นว่า อ่อมผักพี่น้อง อ่อมผักกุ่มกับแจ่ว เพิ่นเยอะสึกดาเพิ่นหิวข้าว ปากกะแดงจ้อยควายอยู่พี่น้อง ป้าไปเบิ่งป้าเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นนำกันพี่น้อง ข้าวปุ้นมาแล้วบ่ป้า นี่พี่น้อง 5 โล โลละ 20 บาทพี่น้อง 5 โล
มาแล้ว เออ ข้าวปุ้นก็มาแล้ว ที่นั่นก็ได้นั่งแล้วก็ได้กิน
เฮ็ดเป้อขวัญ สบายดีป้าลุงดู
สบายดีแล้วแม่ สบายดี
นบ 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 ธุจ้านั่นลูก
ธุจ้า สบายดีแม่
สบายดี
น่าน โอ้ย สาวขวัญ อันนี้ค่ะ ตำเครื่องแกง
ตำเครื่องแกง นี่
<laughs> ตำเครื่องแกงมันไม่ได้มาเตียว โอ้ย น้องขวัญเฮากะขยันอันนี้พี่น้องเอ้ย ตำพริกแกงให้แม่นายเพิ่นอีก เก่งมาก ระวังมันเตียวเข้าตาเด้อลูก แล้วแต่เฮาเฮ็ดเสิร์ฟปลากระป๋องแล้วมันแดงอยู่แล้วค่ะ แม่น เพราะเฮาแช่หมากพริกนะ อาศัยว่าเฮามันอันน้ำแดงเด้ อันนี้เฮาเฮ็ดปลากระป๋องนี่มันแดงอยู่แล้ว โอ้ย พี่น้อง น้องขวัญ คนขยันอีหลีอะหลอ ตำหมากพริกก็เป็น คันโสกแตะนี่ล่ะ มีได้กินขวัญเอ้ย ผู้น้อยนี่แหละตำนะ เห็นผู้เติบก็ตำนั่น เฮาในตาอ้อแม่ มันสิเฮาในตา โอ้ย ยืนมึงดูสุดว่าจังสับก็ได้ ป๊าด ผู้ละซื้อมาเฮินนะ ผู้ละซื้อมาเฮินนะ ตำเป็นที่เรียบร้อย ละเอียดคักอันนี้ สูตรไผสูตรมันพี่น้อง สูตรมีกันได้ แต่รสชาติสิเป็นแนวใดเนาะ ปลากระป๋องเขา แซ่บคือเก่า น้ำเพิ่นก็น้อยเดียว ถ้าปุ้นห้าโหลว่าน้ำปลา เพิ่นได้เปิบเพิ่นว่า เสิร์ฟกะทิพี่น้อง โค่ให้มันหอม เฮาเฮ็ดอันปลากระป๋องนี่ เฮาไม่ต้องใส่อันเครื่องแกงหลายอันใดเลยพี่น้อง แดงคือเก่า
พอแล้ว ซ้ำ
เม็ดมะเตี๋ยวพี่น้อง โอ้ ที่ขาดไม่ได้พี่น้องเอ้ย ก็คือผงนัว หมดถุงพอดี มีแม่นมันจะหมดอยู่แล้ว ละน้องห้องนะสุด รสดีพี่น้อง มันจังเข้มข้น กลมกล่อม
จะหมดแล้วบ่
เสิร์ฟน้ำมาได้ปะ อย่ากินกับมันยังมีแล้วลูก น้ำตาลพี่น้อง อีหยังน้ำตาล น้ำตาลกับหมากพริกกินบ่ ปลากระป๋องเขาเสิร์ฟตอนนั้นสะปะ เสิร์ฟโคนี่ เสิร์ฟโคน้ำหน้านี่ ปลากระป๋องกะได้แต่แนวไข่หยาพี่น้อง เดี๋ยวนี้นะ เปิดหยาเด้อ ต้องใส่มีด ใส่หม้อคั่วน้ำหน้าพี่น้อง
มันเองมันแดง
ที่ต้องหาอันใส่น้ำแดงนะพี่น้อง โอ้ย หน้าตาแดง น้ำพริกกะลาบซาบ รสจัดพี่น้อง เป็นตาเผ็ด
แซ่บบ่
แซ่บแน่นอน มุดเจาะมากินโลดพี่น้อง หอมหุยๆ
ปลาแดกนั่นแหละ
คั่วเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง เอ้ยเนาะ เบิ่งแด่ มีแต่เม็ดหมากพริกพี่น้อง รสจัดแน่นอน มื้อนี้มุดจอมากินกับแม่น้องวายุเลยพี่น้อง โค่ปองหนึ่งบ่ป้า แล้วอันต้มบ่หรือว่า
โค่หมด
อ๋อ ก็โค่หมดแล้วมันจังหอม กะทิเนี่ยสั่ง เสื้ออีก มันจังมัน
หมดอยู่ เสื้อตัวเล็ก เสื้อตัวนี้
แม่น
โค่กับไปซีเฮ้อ
โค่อีกพี่น้อง ป๊าด โอ้ย เบิ่งแต่มันผดพี่น้อง ออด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 
เอานะ ก็อย่าเบิ่งว่าคือหูก็อย่างนี้กันเด้อ
เออ ไปเอาโลด เอาแห้งเขาเลย
ต้มแห้งโลด
น้ำลายไหลพี่น้อง แซ่บแน่นอนมื้อนี้นะ แซ่บแน่นอน
ก็ได้จังโหลเชื่อหรอวะ
นี่พี่น้อง อันนี้หาเอาน้ำกระป๋องเสิร์ฟแล้วมันกระแดงมันๆ เป็นตาแซ่บ ส่วนอันนี้ก็น้ำหน้ามันพี่น้อง เขาโค่เรียได้ที่เรียบร้อย โอ้ย เป็นตาแซ่บ เอาใส่ปลาแดกปรุงพี่น้อง ปลาแดกอันนั้นมันเหม็นเหม็น <laughs> อันนี้มันหอมพี่น้อง
เบิ่งก่อน ไปซื้อมา
ซีมเบิ่งก่อนจัง
ไปซื้อเกลือเลย
อันนี้ก็อันหนึ่งคือกันกับมะเหือนั่นแหละบ่ อันขัวหม่องหนึ่งแล้วถ้วยเทียบอยู่หม่องหนึ่ง <laughs> อันนี้ก็เครื่องปรุงอยู่หม่องหนึ่ง
ค่ะ ปลาแดกปรุง
เอ้ย พี่น้อง ขนาดถ้ายังไม่เสิร์ฟน้ำหน้าได้นี่นะ ยังเป็นตาแซ่บแล้ว ข้าวปุ้น 5 โหล ซ้ำสิกินมื้อนี้พี่น้อง มุดเจาะมากินนำกันโลดเด้อ เสิร์ฟเทื่อละอย่าง เทื่อละอย่างพี่น้องเอ้ย
ตามกันหมดเลยเด้
เอาก็ยังว่าเอาน้ำตาลนี่เขาย่างไว้ลบไว้วะ
อยู่ตู้ อยู่ตู้เย็น
พี่น้อง รสดี รสนัว มื้อนี้สูตรป้า ป้าเอ็ดน้ำข้าวปุ้นสู่กินพี่น้อง แซ่บแน่นอน รับประกัน
พอแล้ว กูเสิร์ฟเบอร์กี่หุดนี่
พอแล้ว
คงบ่
โคอยู่ไผไม่หม้อ อุ้ย แดงคักอะไรเหรอ สี
จุดไฟไม่หม้อ ตัวน้ำข้าวปุ้น
ย่านแต่ว่าน้ำมีพอตอนพุ้นแหละ
เจ๊แต่ไฟไม่หม้อใช่สิ
เจ้าว่าวันอาทิตย์มันนะ วันจันทร์ อาจารย์จะว่าก็นางสุกเอาไปโรงเรียน
ไปโรงเรียนวันอาทิตย์
เสร็จเป็นที่เรียบร้อย บัดนี้ก็ถ้าซิมพี่น้อง
ก็หดคนเล็กกว่า
เฮ็ดแบบง่ายๆ เฮาเอาปลากระป๋องเฮ็ดพี่น้อง หม้อไปมันผดพุ้นละพี่น้อง มันจะสิน่ากิน อันนี้มันยังมีผดเนาะ เพิ่นซีม เพิ่นว่า อุ้ย แซ่บขนาดพี่น้อง เพิ่นว่า
โอ้ย แซ่บกันแท้
ย่องเอาฝีมือเจ้าของค่ะเนาะ ป๊าด ผดดึกเดียดพี่น้อง
อีหลีหั่นแหละ
มาซีมเบิ่ง ผู้ละมีเสิร์ฟบ่ นี่พี่น้อง
แซ่บกระดอก
น้ำยาปลากระป๋องสูตรป้าพี่น้อง มากินนำกันได้เลยพี่น้อง พร้อมเสิร์ฟเนาะ แต่ว่าย่านน้ำนี่ละมีพอข้าวปุ้นหลาย
มีพออย่างว่า
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้อง กดติดตามช่องแม่น้องวายุเด้อ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงหมดสุผู้สุคน พูนเสียงเราสีม น้ำลายแตกพี่น้องเอ้ย
พอดีมีเผ็ด พอดี พอดีแซ่บ
มีเผ็ดมีอันเนาะเนาะ
เผ็ดพอดีเลย
ถ้าว่าผู้เลิบยังมักเผ็ดก็เอามาพริกไปคุยกะปิเอา
เออ
ไปแล้วพี่น้อง คลิปนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้พี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า อยู่ดีมีแฮงหมดสุผู้สุคนเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์พร้อมเด้อพี่น้อง ซอยเชียร์ซอยดัน ไปแล้วพี่น้อง สบายดี